อ่าโอเค อ่าโอเค ไป วันนี้มาซื้อ วันนี้มาซื้อไอ้มาที่บิ๊กซี มาซื้อบาท กับพระไตรจีวร แต่ว่าพระไตรจีวรมัน ได้ครบละแต่บาทยังไม่ได้ ได้แล้วนะ
อ๋อแปรงฟัน แม่เอานมไหมนม
เอา คอแห้งอยู่เนี่ย
อ๋อ
ไปดู
มันดื่มทันทีไม่ได้
เอาก็ได้สิเดี๋ยวเขาก็ไป นม อ๋อมีวัตมือด้วย นี่ไง นี่ไงนี่ไง
แต่เต็มบ้านเลยไหมหรอ
ด่วนด่วน
ตอนนี้ดูด่วนแล้ว
อ่าโอเค เอาไปเลย no <laughs> อันนี้ อันนี้อย่าจะพูดบิ๊กซีว่าแมคโคร
บิ๊กซีเนี่ยเนี่ย เนี่ยจากห้าสิบห้าหรือสามเก้าที่แม่ชอบกินเอาปะ เนี่ย เอาปะเนี่ยฝั่งเนี้ย
อันไหนอร่อย
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
สีขาวสีขาวเป็นไรลูก
เขียว
อ่าโอเค
อันเดียวเหรอ
พอละ มันมีสารพิษเยอะแยะเอาสารพิษเยอะแยะ กดใครเนี่ย โอ้โห ข้าวสาร ชมพู่จ๋า
มาด่วนๆ
นี่ไงอะไรเนี่ย
นี่
โยเกิร์ต
เนี่ยค่ะขายแยกอยู่ตรงนี้
โยเกิร์ต โยเกิร์ต
ขายแยกอยู่ตรงนี้
โยเกิร์ตเดี๋ยวแม่ก็กลับแล้วไง โยเกิร์ตโยเกิร์ตกี่วัน วันนี้วันที่เท่าไหร่ชมพู่ สามวัน สามวันแม่กลับแล้วไง เอาวันไหนดีแม่ไปวัดแล้วไง วันนี้เนาะ รถธรรมชาติ จะได้ถ่ายท้อง น้ำอะไรที่ว่ายกดื่มอ่ะชมพู่ ยกดื่มเลยอ่ะ นมเปรี้ยวใช่ปะ
ค่ะ ไม่ไงน้ำอันนั้นน้ำน้ำส้มอะไรอยู่ทางโน้น แต่ถ้านมเปรี้ยวอยู่ทางโน้น
น้ำส้มดีกว่า ขวดใหญ่จังเลยอะขวดเล็กๆไม่มีเหรอ
นี่ไงคะ นี่ไงมาวี ข้าวพวกชาอยู่ตรงนู้นแฟนต้าอะไรอยู่ตรงนู้นแต่ถ้าน้ำส้มอยู่ตรงนี้ นี่น้ำผลไม้แท้เนี่ย น้ำสตรอเบอรี่
นี่
น้ำมะตูมเหรอ
มะตูมอ่าโอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสแกน สแกนเลยใช่ปะ
ไม่ก็กินเลยแล้วเดี๋ยวค่อยเอาขวดไปคิด
อ๋อ เดี๋ยวยืนตรงนี้แหละอย่าเพิ่งไปชมพู่ ผู้จ๋าอย่าเพิ่งไป
ค่ะโอเค
ไอ้เขาขวดเล็กเนี่ยชมพู่
เออเอาดิ
เอาแป๊บซี่แป๊บซี่ นั่น หนึ่งขวดหนึ่งขวดเออโอเค <laughs> เอามูหันหน้ามาหน่อย โอเค